คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น จะดีมากเลย และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ มีปุ่มไหนกดอีกก็กดไปให้หมดเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ
โอเคครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในค่ายของ พี จี นะทุกคนนะ นี่แหละกับเกมนี้เลยไซเชน ชายเซนวินนะทุกคนนะเออก็อ่านไม่ค่อยจะออกอะ มาเลยครับกับสล็อตเกมนี้นะเดี๋ยวขอเร่งเสียงแป๊บ มันไม่ค่อยได้ยินเลยทุกคน โอเควันนี้เรามีทุนกันมาที่ สามพัน เลยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่ามันซื้ออุ้ยซื้อ ห้าพัน เราจะมาซื้อฟรีเกมกันนะ ซื้อสัก สัก พันห้าก่อนเลยทุกคน มาครับ เอาเสียงเกมมันไม่ค่อยดังเลยว่ะอ๋อมันปิดเสียงเอาไว้ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ลืมเปิดเสียงเกมอะ ไม่หมุนแล้วกันนะทุกคนนะ อันนี้เราจะไม่หมุนแล้วกัน เพราะว่า หมุนทีไรก็จะเกลือหน่อยนะทุกคน โอเคปลาแถวแรกอะทุกคนปลา ไม่มา รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะอุ้ยวายตอนนี้สวยครับผม เต็มหน้าเลยครับผม อือหือแต่ไม่มีอะไรต่อนะ มันเปิดไอ้นี่ยังไงวะทุกคน เอาแล้วก็ ผมกดตัวอะไรเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ทุกคนมันเด้งออกว่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมกดผิด ต้องเข้าใหม่อ่ะ เมื่อกี้เราซื้อไปมันยังอยู่อ่ะ เสียงเกมมันหายอะทุกคน รอสักครู่นะทุกคนนะนี่ยังอยู่ยังอยู่ พี่เกมยังอยู่นะ ยังเหลืออีกแปด เหลือหมุนหนึ่งอุ้ยนี่มันกำไรแล้วทุกคน นี่ไงมันกำไรแล้วอะ เราทุนมาที่สามพันนะทุกคน ดูดิไม่รู้มันโดนอะไรไปนะเมื่อกี้มันไม่เห็นด้วยนะเรา กดไปโดนตัวปุ่มออกกันทุกคน กลับเข้ามาทีแม่งแตกแล้วเอาเรื่องว่ะ นี่ไงตัวปิดเสียงมันปิดเสียงเอาไว้อะ เอายังไงต่อดีวะมันแตกแล้วว่ะทุกคน ขอซื้อไปที่ ห้าร้อยก่อนแล้วกันทุกคน ขอไปด้วยนะครับผมเสียงเกมมันขัดข้องอยู่นะ ลองหมุนยังไงก็ได้กำไรแล้วทุกคน แหม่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 มา ตัวคูณอย่างเดียวก็พอไปเริ่มเลย ไม่รู้มันแตกยังไงนะเมื่อกี้นะ เราไปโดนปุ่มกดไปกับหน้าหลักแล้วทุกคน จบซื้อพี่เกมนี้มันจะแตกไม่แตกเราก็พอแล้วนะทุกคนนะกำไรเรามาแล้วนะ ไม่ต้องไปเอาหนักแล้วคนมันแตกแล้วมันก็ ไม่ต้องไปโลภนะทุกคนนะ มาครับมาครับ เหลือหนึ่งหมุนสุดท้าย โอเคมีต่อไหมเนี่ย โอเค กำไรมาไวอยู่นะทุกคนนะ สองพันบาทนะทุกคน โอเคครับเราจะไม่ต่อแล้วนะทุกคนนะ เออซื้อเครื่องเดียวก็ถือว่าแตกแล้วโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆที่จะแจกนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม